อ่ะชิบหายแล้วเมลอะไรวะเนี่ย
ฮัลโหลพี่
เออว่าไง
คือเนี่ยอย่างรายวันเนี่ย
ร้านแดงพี่ร้านแดง
ไปเลยปะ
ไปเลยครับไปเลย
ไอ้มึงให้นี่ไป
อะไรนะเมื่อกี้ว่าไงนะ
คุยเรื่องไอ้งานแก๊งพี่คืองัดร้านเนี่ยเพนก่อมันมันเปลืองผมมองว่าเราควรจะถ้าเกิดจะงัดร้านนะอันนี้ผมเสนอคือเราเอามางัดประมาณสักสักสี่ถึงห้าตี้ไม่เกินนี้เลยสักสี่ตี้เนี่ยแน่นๆเลยปึ๊กๆแล้วก็ที่เหลือเนี่ยช่วยกันขายยาแล้วก็ไปเก็บจุดสารตั้งต้นก็คือทุกคนมีงานทำหมด
อืม
แต่ว่าคือถ้าจะงัดร้านเน้นเอากุญแจนะโค้ดคีย์นะต้องเอาคนที่มันตึงๆอ่ะไปงัดแล้วก็เผื่อมันเจอปืนนาโนอะไรเงี้ยพี่ให้มันปัดของอะไรตัวตัวเล่นได้อะไรเงี้ยแต่เราก็คือเราก็มีของเซ็ตในแต่ละวันอ่ะเออสมมติว่าเทนกองกองกลางวันนี้ สองพัน เกาะ สองพัน ก็คือมีคนยืนแจกของเอเซ็ตงัดร้านอะไรเงี้ยเข้าใจใช่ปะ
แดงนะพี่เอสแดง
คนอะไรเงี้ย
ไม่ไม่แล้วไอ้พูดถึงพูดถึงสกรูอ่ะไอ้ไอ้สกรูที่เรายังเรายังเรางัดมารอบที่แล้วอ่ะมันเหลืออะไรบ้างนะ
ก็รอบที่แล้วก็ใช้แค่ให้เทอร์ไปขึ้นไงสองอันที่เหลือก็ยังอยู่
ที่เหลือน่ะเราอยากรู้มันเหลืออะไรบ้าง
เออเอออยากรู้ว่าเหลืออะไรบ้างเออผมจำไม่ได้ว่าพี่ต้องไปดูในตู้อะแต่เหลือประมาณพี่ตีแจกไปกี่ตัวสองตัวบ้านที่เหลือก็ยังอยู่หมดอยู่ครบ
พี่จำไม่ได้พี่ไม่ได้เป็นคนตี
ประมาณสักสามสี่ตี้เนี่ยพี่คือที่ผมอยากให้มันเป็นงัดอะที่เหลือก็ทำงานแก๊งนี่แหละหรือไม่ก็ถ้ามีอย่างอื่นให้มันทำแต่ตอนนี้มันมีคนขายยาอยู่ผมจ่ายงานแก๊งไปให้ไปขายยา
มีเพื่อนแล้ว
ไม่มันคุยกันในวอลไงมึงต้องคุยกับมันก่อนพวกนี้มันมีวอลถามมันเดแล้วร้านไหน
เกินเฮ้ยเกิน
เฮ้ยเฮ้ยขอดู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 ไม้ต้นหอมมาดิใครถือไม้ต้นหอมวะ
ไอเต้ไงเต้พี่
ได้เช็ควอลให้หน่อยร้านไหนไม่มีคนไป
ไม้ต้นหอมกับไม้ท่อแป๊บอันไหนดีกว่า
ไอเดอร์ตีมึงไปร้านไหน
ต้นหอมดิพี่เท่ว่ะ
ท่อแป๊บมันขี้หลังง่ายกว่านะมันเหมือนไม้กอล์ฟ
ท่อแป๊บพี่ผมเชียร์ท่อแป๊บนะ
ใช่เหรอ
ท่อแป๊บแม่งขี้ยังดีผมบอกเลย
ใช่
ปวดเขาได้เลยนะหน้าจอเขาเป็นสีฟ้า
หรอ
เกี่ยวหัวเกี่ยวหัว
ใช่ประมาณนั้นประมาณนั้น
เองเปล่าลุง
คิดไปเองหรือเปล่า
คิดไปเองอาจจะคิดไปเอง
เฮ้ยแต่ต้นหอมแม่งเฟี้ยวว่ะกูฆ่าต้นหอมดีกว่า
แล้วเอสเขียวอะน่าจะเอสเขียวแพทแพทเอสเขียวน่าจะว่าง
แล้วเมลที่หมากไฟเอ็มกูเมลอะไรวะเนี่ย
ไอ้พวกขายยานี่พี่จะ ลดลดลดเงินแกให้มันยังไงหรือว่าตามที่นี่เลย
จริงๆเนี่ยต้องถามเจ้าตัวก่อนว่ามันแบบอาสาสมัครไหมหรือว่าอะไรอย่างงี้ไหม
คือที่ผมที่ผมจัดเซตไปอ่ะคือขอคนว่าง แบบว่างอยากขายอ่ะเพราะตอนนี้ยังไม่ไม่ได้มีแบบว่าจะลดให้มันเท่าไหร่เท่าไหร่อะไรเงี้ยเอาเอาคนหลักๆที่มันอยากช่วยขายก่อน ให้มันถือของแดงขายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันจะได้ล็อกล็อกรถได้
ไอ้แพทริกใช้ skin ไม้อะไรวะ
ไม่มีครับ
ไม่มีด้วย มึงมี golden ticket ปะไม่เคยมีเลย
มีประมาณ มีแค่ห้าอันเนี้ยตอนเนี้ย
มึงอยากได้ท่อแป๊บหรือต้นหอมวะ
หมายถึงอันไหนดีกว่าใช่ไหมครับ
เออถ้าอยากได้
น่าจะท่อแป๊บแบบ
ทำไมอ่ะเพราะอะไรอยากรู้
มันตีแล้วติดเอฟเฟกต์แต่ต้นหอมมัน ไม่ค่อยเข้าตาเท่าไหร่
ไอ้ golden ticket เนี่ยมัน gift ได้ปะวะ
ไม่ได้พี่ไม่ได้
gift ไม่ได้ถ้าพี่อยากให้น้องพี่ต้องเติมให้น้อง
มึงเติมไปกูออกให้ไป
ให้น้อง
เห็นไม้มันแล้วกูกินปะเดี๋ยวกูเติมด้วย มึงเติมไปเลยแพทริกเอาเลขบัญชีมาส่งในดิส ไม่หลับอีกเหรอลูก เติมไปเลยเนี่ยเติมพร้อมกันมา อ่ะที่รักเติมไปหน่อย
ไม่ใช่เอาใหม่ดิ
slash daily อ่ะ ทำไมไม่นอนครับสุดหล่อ ครับ
ไอ้นี่ใครวะหัวส้มอ่ะ ไอ
เอฟพีเปเปอร์พี่
เปเปอร์ใช่ไหมเป๊ปมีปืนปะ
มี
ครั้งที่แล้วก็เติมให้เขาได้อยู่เลย
ไม้ปะ
ใช่
มีครับพี่
เฮ้ยมึงของครบป่ะมี skin นี่หว่าใช่ป่ะมียัง
มีครับใช่ครับ
ว้ายอดลิซ่ามี skin ยัง
ไม่เป็นไรครับพี่
มีแต่อันเนี้ยพี่ มีอันเดียวเลย
มีอันอื่นไหมเนี่ยนอกจากอัน
อยากได้อันอื่นเปล่าขอพี่ดำดิพี่ดำเขาแจก skin
แต่จะอยากได้ท่ออยู่นะเห็นท่อมันขี้ดีดี
ขอเนี่ยขอเสียดำดินี่ เติมให้นี่ มันรู้กันแค่นี้นะได้แค่นี้แล้วไม่มีไม่มีแล้วนะพี่บอกก่อนโอกาส
อยากได้ท่อแป๊บครับพี่
ขอเลยนี่คือขอป่าเลย
เมื่อเมื่อกี้ตีไปหลายหัวอยู่ครับพี่ถ้าได้ท่อแป๊บน่าจะได้สักสิบหัวเมื่อกี้
เมื่อกี้ผมชูพี่ดำเยอะมากเลยนะ
ไม่รู้
อ้าว อันนี้ต้อง create ให้เขาก่อนหรือเปล่ายังไม่ได้ create เลย
ไม่เป็นไรเรามีแล้วไงอย่างน้อยเรามีแล้วอย่างหนึ่ง
ก็ลืม part อ่ะ
เล่นเอาล้วนไหมครับพี่
ได้ได้ครับ
ได้ครับพี่
ได้หมดเลย
เล่นเดี๋ยวเล่นข้างล่างก็ได้
โอเค
ครับ
ให้แล้ว
เชื่อมไงมันไม่เชื่อมให้อ่ะ
พี่เข้ามาแล้วเวลาหมดแล้วไปเล่นก่อนพี่
ล็อกอินเข้าไป
ลงมาลงมา
พี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดูว่าปีศาจของจริง มีนามว่าดำคนเดียวเท่านั้น
โอเคพี่
เอาแบบ
ไปเล่นนะไปเล่นนะเพื่อน สวย
ขอโทษครับขอโทษครับ
พี่กันให้พี่กันให้ตายแล้ว โอ้โหชุดอย่างนี้เอาเกิดเลยปะเนี่ย ทิปโอ้โหฟื้นก่อน
ไม่ทัน
ตายครับตาย
เป็นมีดแล้ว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  โอ้โหเชี่ยตู้โทรศัพท์
ตีกูตีกู
พี่ขนาด
โอ้โห โอ้โห
แป๊บนึง รอเขาเลยรอรอเขาลงนี่รอเขาลงรอเขาลง
โอ้โหพี่ชาย เหลือคนเดียวแล้วเหลือคนเดียวแล้ว รอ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 ลงมาเจอฉลามกัดแน่ลงมาเจอฉลามกัดแน่นอน เมื่อกี้พูดจบค่อยหม่งจะหามากมึงจะหาอะไรนักหนาวะเฮ้ยพี่ไม่มี เอ ดี ธรรมดาวะจุบให้หน่อยดิ เฮ้ย แล้วเมลที่สมัคร FiveM กูเมลอะไรวะ แล้ว password อะไรเนี่ย
สองสองสี่ครับ ขอบคุณครับ
เดี๋ยว set password ก่อน
แพท
เฮ้ยแล้วใครพกที่งัด
เรา เราไม่มีที่งัด
อ้าว
เฮ้ยให้เพื่อนเอามาให้
ขอซื้อเขาได้ไหมพี่อันนี้
ไม่รู้ไม่ไม่ไม่แน่ใจ
พี่จรันครับพี่ผม
สัตว์เอ้ย
เขินเลย
เฮ้ยเดี๋ยวให้เดี๋ยวให้เพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อน
ไหนว่า reset password แล้วมันไม่มาวะในเมลอะ
ครับ
no account มันไม่มีมันต้องสมัครก่อน
ก็ไม่มี
ฮะ
โอนถึงตู้
แบบนี้มึงต้องไม่ไม่ออกจากร้านนะเว้ย
เคยเติมเป็นนั้นเมลที่รัก
ต้องรอให้เพื่อนเอามาให้
เมลที่รัก
ต้องบอกไปไม่ได้มึงออกไปได้วะ
ใช่เหรอ
ใจพี่
สัตว์
ไอ้เชี่ยแล้วครั้งที่แล้วกู login อันไหนวะ
วิ่งไปขอซื้อเขาเนาะ
เออเขาใจดีอะพี่
ใครอยู่ในวองวะ
เนี่ยได้ละ
บ๊อบในวอลมีคนบ้าง
You were moved.
โหเด้อ
โอเคดูเลย
เด้อบอกในวอลเอา
ได้ได้แล้วครับพี่ก๊อต
ทีมมาสองอันเด็ได้แล้วเอาได้แล้วโอเค
เอาสองอัน ใช่ใช่ครับเพื่อนมาแล้ว
เฮ้ยเอา
กระเป๋าอะไรครับ
ลุง
อัมเบอร์ครับ
เก้าห้าเจ็ดครับลุง ลุงเอามาอันเดียวมันจะได้ไหมล่ะถ้าเจอ
อ๋อ อ๋อ
ขอชมเลยที่นี้ขอชมเลย
ออกชัวร์
จดรหัสไว้ไหม
Sound
ว่าไง
ไอ้ก๊อฟ
เออ
เทียสนี้วิกฤตแล้วเพื่อน
ทำไม
คนแม่งเต็มเจ็ดสิบห้าทั้งเจ็ดสิบห้านักกีฬาเข้าไม่ได้ไอ้สัส
มึงเตะออกเลยคลิกขวาออกคลิกเตะออกเลยที่ออนทิ้งๆนะเตะออกให้หมดเลย
ไม่มันมันเพิ่มได้ปะถ้างั้นมันจะได้แบบไม่ต้องไอ้นี่เพราะมันมันมีคนใหม่
อ่ะแล้วไงต่อเพิ่มก็เพิ่มไปเลยเพิ่มไปเลยแล้วไงต่อ อันนี้เหรอแพ็คใหญ่ใช่ปะ
ต้องไปคุยกับบีไง
อันนี้เหรอเพิ่มได้เพิ่มได้เพื่อน
ได้ใช่ปะ
เออเออ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวกูลองไปคุยกับบีแล้วกันเพราะว่าอันนี้แม่งเยอะที่ผาย เจ็ดแม่งเต็มเลยอะ
Sound muted.
แล้วมันหักตังค์ไหนอะ
หักตังเขาไง
อ่ะปิดจอก่อนแป๊บนึงอ่ะปิดจอ
อันนี้ใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้อ่ะชื่อออนทูมาเฉยอ่ะอะไร
ไปรษณีย์เลขไปรษณีย์
อ้าวอ่ะอ่ะจ่ายให้เหรอ
ยัง
อ่ะไหนอ่ะไม่มีอะไรขึ้นเลย
โกโก้พี่เสร็จยัง
ไหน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 ไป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 
ไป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 เจอเจอกันที่แรกก็กิน
เฮ้ย
เอาอย่างงี้ก็ให้คนดูจ่ายได้ดิ
สแกนเขา
ไม่ใช่หมายถึงว่ารอบหน้าได้ยังนี่คือได้ยังป้าหิวอ่ะจิโน่ไหนไม่เห็นได้เลยพูดตามทุกคำเนี่ยเนี่ยดูดิทำไมไม่นอนเนี่ยมานี่ดิมาเอาอุ้มมาทำไมไม่นอนเนี่ยฮะฮะอย่าเหยียบหูฟังอย่าเหยียบสายนั่นไงอย่าเหยียบสายเออทำไมไม่นอนเนี่ยฮะบอกนี่ทำไมไม่นอนไหนเปิดพุงดิเปิดพุงเปิดพุงก่อนเปิดพุงเปิดพุงเร็ว
แต่ชอบชอบ skin อะไร
ทำไมไม่นอนดึกแล้วทำไมไม่นอน
แลก skin อะไร
ฮะดึกแล้วทำไมไม่นอนไปนอนได้แล้วไปไปนอนไปลูกไป
ไม่ไปนอน
ไปนอน
ไม่นอน
พี่ชอบต้นหอม
ไม่นอนได้ยังไง
ไม่ไปนอน
ไปนอน
อ๋อน่ารักไป
ไม่นอนไปเอาข้าวมาให้ปลากินไป
เออปืนปืนปืนนี่ไม่น่ารัก
เนี่ยได้แล้ว
อ๋อผมก็มีแล้วยาก
อ่าหนึ่งได้แล้วหนึ่งแล้วก็เลือกเอาเลยฮะ มันไม่มีกด revive all วะ
อ่ะปืนสอง
โอ้ยเฮียระบบ
จะตายถ้างั้น
ไม่ทำให้มันดีๆวะ
ปืนสองไม่มี skin อะไรเลยอะ
แต่ไอ้ที่ติดเลือดนี่ใช่ไหม
อันเนี้ย
อ่านั่นแหละ
ไม่แล้วไอ้ตรงนี้ที่กดรับไปก่อนแล้วอะ
เลยสาม
ก็กดรับไปก่อนแล้ว
เฮ้ยเราเราเอาเราเอาจากในตู้มาบ้าเขาดูสองอันอะ
ขอมือแป๊บ
แล้วไงต่อได้ยังครบยังเนี้ย
อย่าลืมไปเลยเอ้ยเราต้องงัด
เอาอีกเอาอีก
มีปะ
ครบยัง
ไม่
ไม่ต้องหรอกครับ
หมดแล้ว
ไป airdrop ใช่ครับ
เอ้ยข้างหน้า
สามสิบอันเขาดูเราเอาในตู้มายังวะ
หนูด้วยแล้วกันลงไปเอาแก๊ปก่อน
อ่ะ
ว่าไงน็อตว่าไง
โอ้ได้แค่สามสิบโอ้โหแค่สามสิบโอ้โหเหี้ยได้แค่สามสิบ
นี่แล้วบอกพี่สามห้าเนี่ย
ต้นหอมก็ได้ไม่เป็นไรใช้ต้นหอมก็ได้มีป้อนสกิน
นู่น
เอามันนี้แรกไม่ได้
เทศกาลปิดไปแล้ว
เฮ้ยสัตว์ยี่สิบห้าไปเดี๋ยวได้เห็นไม้เทพเจ้าเอาไปเทคเติมยังเร็วๆมาแล้วโอ้โห
หน่อยไหมพี่ดำหน่อยไหมพี่
สักหน่อยมันได้โถมาดิมาดิเนี่ยดูดิเป็นไงดูดิดูจังหวะด้วยดิเป็นไงให้ดูดิดูจังหวะเนี่ยดูดิฮะอ่า
อืม
แล้วที่ส่ง คิว อาร์โค้ดไหมพี่พี่สแกนให้ส่งมาดิสอ่ะส่งมาเลยตอนตอนจ่ายอ่ะ
โอเคครับ
พี่นี้ต้องมี skin จริงๆเออมี skin แล้วคมปะโถมันมีอะไรอีกวะมีอะไรน่าแรกวะอันนี้คืออะไรอะ candy รอก่อนจิโน่เรามามามีก่อนมามีไปเอาข้าวให้ป้า
พี่แลกปืนดิปืนเนี่ยปืนปืนสามอะพี่
ปืนสามกี่กี่กี่ ticket อะ ฮะ ไม่มีมันไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้ว พี่หมดแล้ว golden ticket อะ ก็ต้องรอแลกปืนกระต่าย รอบหน้าใช่ปะ
ใช่พี่
ครับ โอเค ส่งมายังไอเทค ไม่เล่นนะ
แป๊บนึงครับกำลังลอง login
แล้ววิชาไม้ผมครบแล้วด้วยประเด็นอะ วิชาไม้ผมครบแล้วด้วย จะร้านไหนก็มาเหอะมีข้าวปะขอข้าวไปดิ
เปล่าเลยพี่
หนึ่งสองสามห้า
พี่น้ำหนักเต็ม
โอ้โหไอ้เชี่ยหกสิบเก้าโลเดี๋ยวพี่มาแล้วกัน ต่อไปเจอไหนโทรบอกด้วยนะเดี๋ยวไปเก็บของตู้ก่อน
ไอ้ดรอปเลยพี่เจไอ้ดรอปเลย
โอเคโอเค แบบมาเก็ตเมื่อกี้ยังหม่ำอ้าวมันก็ต้องมีคอนเทนต์ไอ้เหี้ยใครก็จะไม่ชอบคนเก่งถูกป่ะไม่มีหรอก จ๋า ฮะ ตาพูดอะไร ครับ ใช่ครับ ฮะ เออไม่เล่นเดี๋ยวเล่นเลยลูก ครับ หืมทำไมเราไม่ง่วงสักทีเนี่ย ฮะเจโน่ ทำไมหนูไม่ง่วงสักทีเนี่ย โอ้ย น้องน่ารักได้พ่อนะ จ๋า ฮะ มองหน้าอ๋อมองหน้าให้ยิงเหรอ อ๋อสไปเดอร์แมนอ่ะ มาแล้วข้าวปลามาแล้วไม่มีอย่างอื่นหรอ
แล้วก็ข้าวผัด
ไม่เป็นไรอันนี้มาละกินอันนี้เลย ก็จะกินข้าวแต่อันนี้น่าจะอร่อยอยู่เอาไปนอนได้นั่นน่ะ จีโน่โคตรบ้าครับไปเรื่องแม่ผมจะบอกให้